ผงชูรสครับ ของมักตัวนี้ผงชูรส ใส่หลายนัวหลาย น้ำปลาปลาหน่อยน้ำปลา มะเขือเขือ หลายรส นอกนอกเลย นอกนอก ชิมชิม สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องสุขุสุคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักแพงแบ่งปันคนอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ว่าบ่ได้พาไปหาอยู่หากินนะครับมื้อนี้พี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวครับ เราจะเฮ็ดตำบักถั่วครับบักถั่ว ไปตลาดมาเมื่อกี้นี่ครับได้บักถั่วแล้วก็ได้ปลาทูมาทอดมื้อนี้ครับเดี๋ยวจะทอดปลาทูตำบักถั่ว สู่พี่สู่น้องกินครับ อ้าวครับมื้อนี้ ใส่มักพริกก่อนครับ พอดีบ่าวบุตรมักเผ็ด ใส่หลายหน่วยจังหน่อย 3 4โอ้ใส่จาก10โลด ครับ ใส่พริกลงไปก่อน ครับกระเทียมมันนี่ ใส่ละกระเทียม ครับกระเทียม โอ้เป็นเนียนเถอะ ครับกระเทียม ตำครับไปนี่ โอ้ขออนุญาตลงข้างล่างนะครับ โอ้เสียวเด่นเข้าตาเลย เอาบัดนี้ ทั่วมาทั่วบัดนี้ ทั่วกรอบๆโอ้แม่บ้านเพิ่นซอยจับมีดให้ <laughs> ถั่วลงไป แซ่บๆรสบัดนี้ หิวข้าวแล้วครับ เอา เอา มื้อนี้บ่ได้เวลาครับมื้อนี้ เข้ากะดึกครับ มื้อแลงเขาเฮ็ดงาน เอาไว้วันหยุดก่อน พอดีบ่าวบุตรได้โป๊มาครับ เฮ็ดโป๊ไว้ว่าสิไปใส่กุ้ง เดี๋ยววันหยุดนะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ใส่วิธีใส่โป๊กุ้งสิเป็นจั่งใด ตำเลย ตำเลย ก็ฟงสิ คือบ่เนาะ ถ้าตำนี่ก็ได้ ยังบ่มีแฮงเลย ฟง เอาครับ บัดนี้แหลกแล้ว ปรุงเลยครับ ของนัวขาดบ่ได้ คนอีสานบ้านเฮา ปลาร้า
ใส่ไปนะครับ นัวๆ เลย เอ๊บ อันนี้ผงชูรสครับ ของมักตัวนี้ ผงชูรส ใส่หลาย นัวหลาย น้ำปลา น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลา มะเขือเครือ ปาดโลด นี่ ครับ มานี่ ยอกยอกไปนี่ ยอกยอก ชิมครับ ชิม ชิม ชิมกัน บอกว่าสุด เอา เอา แซ่บแล้ว นี่ตักใส่จานเลยครับนี่ พร้อมรับประทานแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว พอ พอ พอ
ครับ เมื่อกี้นี่เกือบลืม ใส่มะนาวครับ มะนาวใส่ เปรี้ยวๆ เอาเปลือกใส่น้ำโลด ยอก ยอก ลองชิมไหมครับ นัวเลิก นัวเลิก แซ่บโลด มาบัดนี้ ใส่จานบัดนี้ ขวดขวดขวด ครับ ใส่จานเลย อ้าว พร้อมเสิร์ฟ ครับปลาทูลงกระทะแล้ว ทอดปลาทูครับ ทอดปลาทูกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ตำบักถั่วเผ็ดๆซึ่งเข้ากันดี ครับทอดปลาทู ไปตลาดมันได้ปลาทูมา3ตัว เอามาครับวันนี้พี่น้องกับเขาวแล้วแล้วครับ ตำบักถั่ว เฮ้ย แดงยิงเครื่องเลยผิด ครับปลาทูครับปลาทู อันนี้แม่บ้านเฮ็ดมากครับไอ้ ยังก็ ผัด ผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
ขึ้นบ่ออก เอาครับวันนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับนี่ มาครับกินมันครับแซ่บๆแล้วครับพี่น้อง มา จำตำบักถั่วก่อน อันนี้หมูยอก็มีนะครับ นัวตัวละตำถั่วกันเลย ปลาทูกรอบๆ พี่น้องที่เขามารับชมช่อง ฮักแพงแบ่งปันคนอีสานบ้านเฮา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าววุฒิกุสุมานะครับ นี่ครับผักกับ ผักกระถิน ตัวนี้ครับจากไปซื้อมาทั่วตลาด เดี๋ยวเห็นข้างทางครับ เห็นมันงามดีมันเลยล้มมันเก็บเอา ครับผักกระถินกรอบๆเพื่อน โอ้ปลาทูฮ้อน ฮ้อน สดเบิ่งกันนะเป็นไง ชิมผักบุ้งในบ้านมั้ง ให้บ้านมาเลย ผัดผักบุ้งไฟแดงกันมา แซ่บนะครับ สดน้ำก็ ฝนตกกับมื้อเช้านี่เย็นจังหน่อย นอนยามมื้อเว็นร้อนโพด ฝนตกลงมา นอนสบายครับเย็นมีแฮงอยู่
แซ่บคักของบ่าววุฒิอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากสมีนะครับ ติดตาม รับชมคลิปใหม่ของบ่าววุฒิกุสุมานะครับช่อง ฮักแพงแบ่งปันคนอีสานบ้านเฮาครับ สวัสดีครับ